ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย 既然 EP 2 ข้อที่ 27 วงเล็บเปิด จุดจุดจุดวงเล็บปิด 你已经答应了 คอมมา 就不该反悔 เราเนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่ เรามีฐานข้อมูลอยู่ 答应อยู่ที่บรรทัด110 反悔ต้องออกเสียง反悔เนื่องจากว่ามันเป็นเสียงเอกเจอเสียงเอก อยู่บรรทัด 1668 แปลว่า to back หรือ back out 答应แปลว่า answer หรือ promise ในฐานข้อมูลของเราเสร็จแล้วมันให้เราเรียกว่าตอบอะไร เราเนี่ยใช้ฐานข้อมูลของเราในการตอบดูนะครับช่องที่ E 10ผมใส่เบอร์ 5 แล้วถ้าผมเปลี่ยนเบอร์ เป็นเบอร์ 1 จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะไปดึงเอาตัวจีสื่อข้อ 1 มาอธิบาย ว่าเหตุการณ์เนี้ยความหมายของมันอะ conjunction ตัวเนี้ย even if still เนี่ยมันหมายถึงว่ายังไม่เกิดขึ้น ยังไม่เกิดขึ้นนะ ผมก็จะอธิบายต่อดูจากในฐานข้อมูลผมนะครับ 即便มันก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน even if still นะครับ ยังไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน 即便ผมก็จะอธิบายต่อนะครับ เบอร์ 3 既然สังเกตดูพอผมเปลี่ยน e 10มันก็จะเปลี่ยนตาม 1เหตุการณ์ที่ 1 เกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์ 2 เสนอแนะนะครับ เหตุการณ์ที่ 1 เกิดขึ้นแล้ว 既然你已经答应了 คอมมา 就不该反悔ไอตัวนี้เนี่ย ผมให้มันแปลให้ด้วยใน Google Translate Since I came here I treat no อันนี้เป็นตัวอย่าง
既然你已经答应了，就不该反悔。